สวัสดีครับ ผมตาลาเลโร่ตาลาล่าคนเดิมครับ และวันนี้นะ ผมนะจะมาเคลียร์ด่านที่2นี่ด่านนี้ ผมตั้งใจว่าจะเคลียร์ตรงนี้ให้ได้ 100% เลย แต่ขั้นแรกผมจะมาเคลียร์
Wow.
quest นี้ก่อน มันคือ quest ที่ผมจะต้องไปกินปลา grouper 8 ตัว <laughs> ฟังแล้วก็อิ่ม ไปกันเลยดีกว่า
เป็นไงมั่ง เจ้าตาลาเลโลตาลาล่าคุยกับผู้ชมน่ะ
สนุกมากเลยอ่ะ ฉันเริ่มคุยภาษามนุษย์รู้เรื่องแล้ว เอาล่ะ เราไปเคลียร์ quest กันเถอะ
ได้สิป่ะ ฮัลโหลสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันกับเกม Maneater Part 2 กับนุ่มเนวคนเดิม เพียบเลย กรูเปอร์ 8 ตัว <coughs> ถ้าเกิดเสียงเนวแปลกๆหน่อยก็ขออภัยด้วยนะพอดีว่าเนว แสบคอนิดนึง
นี่ป่ะ
ครบแล้ว มาไปดู quest ต่อไปดีกว่า โอ้ยเจอทั้งกล่องเจอทั้งป้ายเลย เราเอา quest นี้ต่อ พังเรือ1ลำ งานจะเจอแล้ว เรือเจ้ากรรมนั่นน่ะ มัน เฮ้ยมัน เป็น hunter มันตั้งใจจะยิงเราด้วยนะเฮ้ย หรือปรากฏยังไง ไม่ได้เล่นแค่ โอ้โหไม่ได้เล่นแบบไม่ถึง10 วันนี่ลืมหลักการเลยเหรอเนี่ย
ใช่ฉันลืมมันไปแล้ว
Bull sharks are frequent
ฉันลืมไปแล้วว่าหลักการเป็นยังไงอ้าว
นี่แน่นี่แน่นี่แน่นี่พังแล้ว
A boat offers little protection in the face of a determined shark.
เฮ้อ เจ้า hunter เวลาแกตกน้ำน่ะ
แกก็เป็นได้แค่อาหารของฉัน เพราะแกมันก็คือมนุษย์ตัวหนึ่งยังไงเล่า
เฮ้ย ไปไหนไปไหนไปไหนไม่ให้รอดหรอกนี่เรียบร้อย ไป quest ต่อไปดีกว่า หุยเพียบเลยอันนี้ ไม่ได้ต้องเก็บ ฉันต้องเก็บไม่ได้ no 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 ปึ๊บกด R วับ โอ้โห เพียบเลย ของดี เป็นป้ายทะเบียน เรียบร้อยหนึ่งใบ
This infantized protein makes a great between.
แต่ทางนี้เหมือนมีประเด็น อะไรแหวะโอ้ทะเบียน เอ๊ะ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  ฉันไม่กลัว เอ้ยโดนแล้วเย่ ปลดล็อกแลนด์มาร์ค
We appreciate the grant from Sunshine Solutions that made this show possible.
ตึกร้างใต้ทะเล เก็บยังไงก่อน เฮ้ย ได้อยู่บางนั่นอ่ะ เออ เย่ได้ โอ้โห ขึ้นมาบนป้ายเลย เออ เข้าทางนี้เหรอ เออ หรือเข้าทางนี้กันนะ เฮ้ย ทำไมฉันโง่จังเลย เฮ้ย ใช่ มันเข้าทางนี้แหละ ชื่อคุยกับใครวะ
คุยกับฉันไง
โอเค ชื่อคุยกับแก ตาลาเลโล ตาลาล่า
นี่ฉันเจอแล้วทางมันอยู่นี่ไงล่ะ ดูสิ มีจะปลาคูเปอร์เพียบเลย อร่อยเลยมานี่อ้ายนี่ไม่ใช่ปลาคูเปอร์
The gluttonous grouper eats fish, octopi, and crustaceans.
นี่มัน ตาลาเลโลเพื่อนของตาลาเลโลเอง
เพื่อนเหรอ แกยังบอกว่าเป็นศัตรูอยู่เลยนะ
ก็ใช่แหละแต่บางทีฉันก็รู้สึกชอบว่าเขาเป็นเพื่อนของฉันนะ
งั้นเหรอ โอเค
งำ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 เพื่อนที่สามารถกินได้น่ะฮ่าฮ่า เพื่อนกินนะยูเนาะ
อืม นี่แหละโอ้โห จระเข้ฟาดหาง เจ็บนะ แต่ฉันไม่กลัวแกหรอก
เพราะอายุฉันเยอะกว่าแกแล้วไงล่ะ
ไงจะปาคูเปอร์ ไม่มีศัตรูมาขวางทางแล้วต่อเมื่อกี้ยังบอกเพื่อนอยู่เลย
เฮ้ยเพื่อนกินไงบอกไปแล้ว
โอเค เพื่อนกิน เพื่อนกิน เย่ เสร็จ quest อู้ คืออะไรอะเนี่ย บอสใหญ่เหรอ น่าจะบอสใหญ่ประจำด่าน มันคือบาบาร่าร่าง hunter เอ้ยไม่ใช่ร่าง hunter ร่างซอมบี้อะทุกคน <coughs> แต่ช่างก่อนเราขอเคลียร์นี่กัน อันนี้ทำได้แล้ว เราก็อัพเลยแล้วกัน อัปเกรด เลือดจะได้แบบเยอะขึ้น ฉลามของเราจะได้ถึก เฮ้แล้วก็ทนมือทนตีนของ บอมบาดิโนคอคาดิโลได้ เจอแล้ว ไม่กลัวหรอก โอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยหน้าสั่นเลย ดมหน่อย ไม่เคยพ้น เดี๋ยวขอไปกินก่อน โอ้ยเจ็บนะเจ็บนะ อันนี้เจ็บ โอ้ยทำไมมีแต่จระเข้วะ กินหน่อย ขอเพิ่มเลือดหน่อย มาโอเค อาปากยังอาปากยัง โดนตบหน้าไปที เอาไงเอาไง เฮ้ยหนีอย่าหนีอย่าเอาไปให้หนีมาอยู่กับฉันก่อนอย่าเพิ่งไป นี่แหละนี่แหละเรียบร้อย อาหารทุกจานอาหารทุกอย่างอย่ากินทิ้งขว้าง เป็นของมีค่า จระเข้เหนื่อยยากลำบากหนักหนากว่าจะเป็นเนื้อให้เรามากินได้ ดังนั้นอย่ากินเหลือนะทุกคน ข้าวโรงอาหารน่ะ ยิ่งไม่ควรกินเหลือเลย เราไปต่อดีกว่า บอสอยู่ทางไหน บอสอยู่ทางนั้น อ๋อ บอสอยู่นี่ หาตัวตั้งนานหาตัวตั้งนาน ตัวโดนตบหน้า โอ้ยโอ้ยโอ้ยลุมลุมเหรอลุม เงียบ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  โอ้ยโดนตบหน้าคือเราตบเขาแล้วเขาก็ตบเราคืน เอ้ยเอ้ยเอ้ยคิดเหรอคิดเหรอนี่ไม่ได้กัดหรอกไม่ได้แอมไม่ได้แอม ครั้งเดียวพอแล้ว ไม่กัดซ้ำหรอก เฮ้ยขาขาดแล้วขาขาดแล้ว โอ้ย เงียบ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 เรียบร้อย เสร็จครบ2ตัว เราไปตีเอเปกดีกว่า เปิดตัวบอสใหม่
The Needle-Tooth Nightmare, the Barracuda.
บาบาร่าซอมบี้
Trallallero trallallà, porco.
バーサフラ。
เฮ้ยอยู่ไหนวะ อยู่ไหน อยู่นั่น ฉันมาแล้ว นั่นโหว่ายไปไกลเลย เลเวล10โอ้โหกากกว่าจระเข้อีก เฮ้ยแต่มันเร็วนะเร็วมากสมมติเป็นบาบาร่าเลย นั่นแหละ โอ้ยกัดแรงแล้วเนี่ย เฮ้ยหนีกัน โอ้ย โอ้ย เรียบร้อ ย
While most recognize it as the title of a classic rock radio staple, did you know that it's also a fish? Well, it's true.
วิวัฒนาการกระดูกอ๋อเป็นเซต Bone Evolution เจ้าเซตนี้เราจะได้จากการฆ่า Apex เท่านั้น โอ้แสดงว่าแต่ละด่านมันจะมีตัวบอสประจำด่านเนี่ยก็คือเจ้าถิ่นนั่นแหละ โอเค ในที่สุด ตอนนี้ฉันก็ได้ รองเท้ามาแล้วหนึ่งคู่ กลับถ้ำไปใส่ดีกว่า
For sober self-reflection.
เป็นโบนทีช ใส่เป็นเซตจะดีกว่าแต่เพิ่งมีอันเดียวเองอะ เพิ่มแรงกัด 5% เนว่าเซตนี้มันเหมาะกับเอาไว้ไปตีไอพวกบอสอันเนี้ย เนี่ย เดี๋ยวว่ามันน่าจะดีมากเลยเพราะว่ามันมีโบนัสกัดเรือ เนี่ย บรรทัดที่2 12% เลยนะ แรงอยู่ แต่เดี๋ยวใช้เซตนี้ไปก่อน เพราะว่าอัพแล้ว
Back on board the Cajun Queen.
That's Kyle,
กลับมาสู่ เรื่องราวของ
my son. He's just here for the summer.
ตาลุงที่โดนกัดแขนขาด
Studies marine biology.
เออ
<laughs> Look at that. I got one hand can still tie a hook. He got two, can barely tie his shoes. <laughs> Must get that from his mama. Yeah. He used to help my daddy around. Spent a lot of time together. But we wasn't close. He was a shark hunter, that's all he was. If anybody were gonna catch the mega, it'd be him. <laughs> Thought it was a government experiment, got himself loose.
อุ้ย เขาใส่แขนปลอม
Boy,
แล้ว
he wanted that shark.
มันต้องบอกมือปลอมเลยเขาโดนขัดมือกาดอะ
Wanted it bad. Found it once.
Didn't catch it, no.
What happened to your father?
Huh?
What happened?
Look, I ain't got time to answer questions all day. Got work to do.
Just like Kyle LeBlanc, our young bull is the inheritor of a long family tradition, struggling to find her place in the world.
เปิดบทเรียนที่4เปลี่ยนทะเล cutscene เมื่อกี้ไม่ได้แปลไม่ต้องสงสัยนะ แปลไม่ทันแล้วก็แปลไม่ออก นี่แหละความลับของผมเอ้ยได้แล้วจ๋อม แฮ่มาแล้ว เรียบร้อย
Bull sharks have a habit of gobbling up anything that
ทุกคนคิดว่าฉันทำได้ใช่ไหม ได้แหละ ใช่ไหมตะไลเลโล
ใช่ฉันว่าฉันทำได้ อื้ออื้อจะ
เฮ้ย
เป็นกำลังใจให้ฉันหน่อยนะ
ฉันต้องทำได้ มันอีกใบเดียวแท้ๆอีกใบเดียวเท่านั้นรับไม่ได้โอ้โห มันยากมากแม่ มาตาลาเลโลตาลาล่าเราทำให้ทุกคนว้าว Amazing กันอะ
ไอ้ยะ
เอาไปมาผมมันยากมากเลยอะฉันว่ามันสูงกว่านั้นใช่ไหม ใช่แหละฉันว่ามันสูงกว่านั้นอะเนี่ยมันสูงกว่านั้น มันเก็บยากโหย ยอมแพ้ละ เดี๋ยวไปเก็บหลังใหม่เอาแล้วกันจอม ตอนนี้เนวเจอ landmark แล้วทุกคน มันก็คือมันอยู่ตรงนี้แหละ เนวนึกว่ามันเป็นกล่อง แต่ว่า landmark คือ เอาว่ะ มันคือมิชิแลนด์ว่ะ นี่
The threats to our ocean seem overwhelming, but by working together now, we can ensure that future generations always have a place to dump their old tires.
The Shadow เป็นเซต อุ้ย ถ้าเกิดเราได้ landmark ครบ เราจะได้เซต Shadow เราจะได้ใช้ซองจินอู เฮ้ย เซตนี้อันเซตนี้น่าเน้น speed เป็นเซตที่เน้น speed กับสามารถทำปฏิกิริยายาพิษได้ เฮ้ย ของดีนะนี่ นี่ landmark มิชิเลน เราบอกชื่อตรงๆไม่ได้กลัวลิขสิทธิ์ ไหนดูสิ Shadow ถ้าเราได้ป้ายครบในแต่ละเมืองเราจะได้เซต Shadow เซตชองจินอู เซตไอ้หนุ่มคางแหลม แล้วเราก็เวลาเราใส่เราจะกลายเป็นฉลามคางแหลม ไม่ถึง มาเรามาทำให้ฉลามเราเป็นอายุ14ขวบเลยเฮ้ยตอนนี้ผมอายุ14ขวบแล้วเงียบดูกัน กล่องไม่ครบ แต่คิดว่ากล่องมันอยู่ในนี้แหละ เนี่ย อยู่ในพวกเนี้ย แต่ไปเก็บไม่ได้เพราะว่าเป็น elder แต่ฉันยังไม่ elder งั้นเราไปวิ elder เราไป map ใหม่เลยแล้วกันไปเฮ้ยเราจะได้ข้ามแล้ว ข้ามรั้ว ข้ามเลย ข้าม ด่านใหม่พี่มาแล้ว ฮ่า ฮ่า
Golden Shores was built as vacation residences for wealthy out-of-towners, with spectacular ocean views, private beach access, and a gate to keep out the locals.
เฮ้ย จะได้ ไหม อุ้ยชอบน้ำที่เนี่ย มัน เฮ้ยมันต้องได้แหละ เอ้ย เอ๊ได้ ชอบน้ำที่นี่อ่ะ น้ำที่นี่สีสวยมากเลย มันสีสวยแบบ มันรู้ว่ามันคือทะเลอ่ะ ใช่ไหม เนี่ย สวยมากเลย อุ้ย เมืองเขาสวยนะเนี่ย มันดูเจริญมากเลย เจริญดี ชอบชอบ เราไปหา quest เลยดีกว่า ซึ่งตอนนั้นเราเดาว่าน่าจะเป็นถ้ำนั่นแหละ มันพาเราไปหากรอตโต้ต้องทำเอ๊ะ เดี๋ยวนะ ฉันคุ้นๆว่าตรงนี้เหมือน ไม่ใช่ใช่ไหม
อะไรเหรอ
ว้าวไม่มีอะไร ท่านผู้ชม เดี๋ยวว่าตรงนี้มันเป็นที่ของแม่ของตาลาเลโลตาลาลาถูกจับมาใช่ไหมเนี่ยแบบที่เลยสีเนี่ยทรงเนี่ยจำได้มันจะมีบ้านอยู่อะ ชัวร์ ใช่เลย เฮ้ๆก่อนเขาทำทีไรฉันเจออะไรไม่ได้ฉันต้องแวะ ฉันเจอของแบบนี้ไม่ได้ โอ้ย ไม่แม่นเอาเลย ไม่แม่นนะฉันเลย แล้วเราก็เจอทะเบียนใต้น้ำอีกรอบ ไหนถ้ำ <laughs> เจอแล้ว นี่ เลยปึ๊บปึ๊บ บ้านใหม่ของเราถึงแล้วโอ้ย
The shark returns to the grotto to focus on personal transformation.
ว้าวบ้านใหม่ของฉันสวยจังเลย
โอ้โห แบบมันเล็กนะแต่เก็บอะไรน่าจะง่ายขึ้นหน่อยแต่ว่า มันก็น่าจะมีความยากในแบบของมันแหละ โอ้ย มาโกะเป็นฉลามชนิดหนึ่งสินะ ควรถ้าเรากินมาโกะหนึ่งตัว กินมนุษย์10คน แต่เรายังไม่ทำแล้วกัน เพราะว่าอันนี้เป็นแบบใหม่แล้ว เดี๋ยวประมาณนี้เพราะว่าแบบใหม่เดี๋ยวจะไปเล่น part หน้า นี่ ฉลามแล้วก็ อายุ14ขวบแล้วจาก11 11หรือ13ประมาณนั้น10 14
ตอนนี้14ขวบแล้วฮะ
เอาแหละ part นี้ก็เท่านี้ก่อน สำหรับ Maneater part 2ใช่ไหม ใช่ไหมตาไลโลตาลาล่า
ใช่แล้วใช่แล้วฉันน่ะได้รองเท้า ไมกี้ของฉันมาข้างหนึ่งแล้วฉันมีความสุขมากเลยและฉันก็รู้สึกแข็งแกร่งขึ้นมากด้วย เจ้าบอมบาดิโนคอกโคดิโลทำอะไรฉันไม่ได้อีกแล้ว
ดีใจกันนายด้วย เอาล่ะทุกคนถ้าเกิด ชอบคลิปนี้อยากให้เนวทำต่อก็อย่าลืม กดไลค์กดทุบเก้าอี้แล้วก็ Subscribe ให้เนวด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมติดตามช่องเนวด้วยนะ ไว้เท่านี้แหละบ๊ายบาย